เราคือเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตของชีวิตเราเอง ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณปล่อยให้ของหาย รายได้รั่ว หรือร้านเจ๊งจริงหรือ สวัสดีครับ ผมคุณทีนะครับ วันนี้ผมมีคำถามง่ายๆ จะถามทุกคนครับ ถ้าคุณเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นของตัวเอง คุณจะบริหารมันยังไง คุณจะปล่อยให้สินค้าหมดสต็อกไหม ปล่อยให้ของหายไหม ปล่อยให้พนักงานทำงานสเปะสปะโดยไม่มีแผนไหม คำตอบก็คือไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมครับ เพราะคุณคือเจ้าของ คุณจะต้องวางแผนตรวจสต็อก ดูรายรับรายจ่าย คุมคุณภาพสินค้า และหาทางเพิ่มยอดขายนะครับ และทำไมเราถึงไม่บริหารชีวิตตัวเราเองแบบเดียวกันบ้างล่ะครับ เปรียบเทียบชีวิตกับซูเปอร์มาร์เก็ต ชีวิตเราก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตครับ เรามีของในร้านที่เปรียบเสมือนกับสุขภาพ เวลา ความรู้ เงิน และความสามารถ พร้อมความสัมพันธ์ สินค้าในร้านของเราสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต ถ้าไม่ดูแลสุขภาพเหมือนของในร้านหมดอายุ ถ้าไม่เรียนรู้เพิ่มเติมก็เหมือนสินค้าที่ล้าสมัยไม่มีใครซื้อ ถ้าไม่วางแผนทางการเงิน ร้านอาจมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เจ๊งได้เหมือนกัน และเราตรวจสอบสต็อกชีวิตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ลูกค้าเท่ากับคนที่คุณรัก ลูกค้าของคุณคือคนในครอบครัว ลูกค้าในชีวิตจริง หรือแม้แต่ตัวคุณเอง คุณจะให้พวกเขาเจอแต่ของดีในร้านหรือของหมดอายุ รายรับรายจ่ายกระแสเงินสดของชีวิต ถ้าเราบริหารรายรับรายจ่ายไม่ดี ใช้เกินตัว ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีแผนเกษียณ ร้านคุณจะอยู่ได้ไหมครับ ประกันชีวิตเท่ากับระบบกันขาดทุน ในร้านค้าจริง ถ้าไฟไหม้ เรามีประกัน ถ้าสินค้าหาย เรามีกล้องวงจรปิดแล้วในชีวิตเราล่ะครับ ถ้าป่วยกระทันหัน ถ้าเราจากไปก่อน หรือเราไม่สามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ คุณมีระบบป้องกันความเสี่ยงไว้หรือยัง ประกันชีวิตจึงไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่าย แต่มันคือทุนประกันที่ทำให้ร้านของคุณไม่เจ๊งแม้วันเจอวิกฤต ตัวอย่างเรื่องจริงนะครับ ผมเคยเจอลูกค้าท่านหนึ่งทำธุรกิจเล็กๆ เป็นร้านขายของชำ เขาทำประกันชีวิตไว้แบบคุ้มครองรายได้ เมื่อปีที่แล้วเขาเกิดอุบัติเหตุ ต้องพักฟื้น 4 เดือน ร้านเปิดไม่ได้ สิ่งที่ช่วยให้ร้านไม่ปิดก็คือเงินจากประกันที่เข้ามาชดเชยรายได้รายเดือน เขาบอกว่าผมโชคดีที่ทำไว้ก่อน เพราะถ้าไม่มีวันนี้ ผมคงต้องปิดร้านแน่ๆนะครับ ชีวิตคุณก็คือกิจการที่คุณเป็นเจ้าของ 100% ถ้าคุณไม่ดูแล ไม่วางแผน ไม่ใส่ใจ แล้วใครจะทำแทนล่ะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐี แต่เราต้องเป็นเจ้าของกิจการชีวิตที่อยู่ได้และเติบโตได้ วางแผนวันนี้เพื่อกำไรในวันหน้าทำประกันวันนี้เพื่อกันเจ๊งในวันที่ไม่คาดฝัน เจ้าของร้านที่ดีไม่ใช่คนที่ขายเก่ง แต่คือคนที่วางแผนเก่ง เช่น เจ้าของชีวิตที่ดีไม่ใช่คนหาเงินเก่ง แต่คือคนที่รู้ว่าจะรักษาเงินความสุขและความมั่นคงยังไง และสุดท้ายผมอยากฝากไว้ว่า อย่าใช้ชีวิตเหมือนลูกจ้างในร้านของตัวเอง แต่ขอให้คุณลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านอย่างแท้จริง ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน มาคุยกับผมได้นะครับ เราจะช่วยกันวางแผนเพื่อให้ร้านชีวิตของคุณไม่ใช่แค่เปิดได้ แต่เติบโตมั่นคง และส่งต่อให้คนที่คุณรักได้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ